อุ้ย เออ รู้เปล่าว่า นี่คือเทคนิคที่ทำให้ ลิปสติกไม่ติดฟัน นี่ค่ะ มันจะมาติดมือตรงนี้ ก็คือว่าจริงๆอะวันเนี้ยเราตั้งใจจะทำอย่างอื่นเราจะทำ wrap แล้วก็ถ่ายวิดีโอ แล้วก็พูดไปด้วยแบบที่ชอบทำอะ <laughs> อยากกิน wrap มากคือ เพิ่งบ่นกับเพื่อนว่าแบบ <laughs> อยากกินอาหารกรุงเทพอะ แถวบ้านไม่มีอะไรที่ จะลงใจเลยอะต้องทำกินเองบ่อยมาก แต่ ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีเนื้อไก่แล้วก็มีคนมาบ้านอะไรเงี้ย ก็เลย หาอย่างอื่นทำแทน ก็เลยว่าจะมาฝึกทำ slab polymer clay slab ก็คือเป็นเหมือนแผ่น polymer clay ที่แบบมีลวดลาย วันนี้เราจะเริ่มที่การทำลายตารางค่ะ ลายตารางเอาสีอะไรดีวะ เอาแค่สองสีพอ สี เอาสีขาวผสมสีฟ้าให้เป็นฟ้าอ่อน แล้วก็ ทำสแลบเป็นฟ้าขาวลายตาราง โอเค Talk shit about you on the internet เอาแฮมแล้ว เล่นตัวเองแฮมแล้ว ลืมกดอัด พูดไปเยอะมาก อย่าแปลกใจที่อยู่ๆก็เอ้ย กิฟมาจากไหนคือ เราเราหาของแล้วหาไม่เจอ แล้วไปเจอกิฟก็เลยเอากิฟมาใส่แล้วรู้สึกแบบว่าสดชื่น สดใสอะไรอย่างเงี้ย มีแรงทำงาน งานเหรอวะ เออ มีแรงทำ hobby เออ และเอาเมื่อกี้ฝากร้านไว้ด้วยฝากใหม่ นี่นะคะ เป็นร้านโครเชต์น่ารักน่ารักนะคะ จากเชคราฟค่ะ มีทั้งใน Facebook แล้วก็เอ่อ Instagram ค่ะ เป็นร้านของพี่ที่เป็นญาติเราเองนะคะ น่ารักมากราคาเป็นมิตร ดูดีดูความเห็นปะ บาบา น่ารักมากจริงๆมีอีกสองอัน เป็นไข่ดาวกับอะโวคาโด ซึ่งเราใส่บ่อยสองอันนั้นนะ มันก็เลยไม่อยู่แถวนี้ ใช่ค่ะ เป็นแฟน Shopee ค่ะ ซื้อประจำเลยซื้อทุกอย่างสั่งออนไลน์ตลอด แถวบ้านไม่มีอะไรเลย ทุกวันนี้คือ <laughs> เออเล่าให้ฟังช่วงนี้คือแบบว่า หาน้ำหอมอยู่ คือปกติอะเราจะใช้น้ำหอมแค่ตอนที่ออกไปเจอคนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเราได้ลองฉีดน้ำหอม แค่อยู่บ้านเนี่ยแหละ แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันดี กับจิตใจแล้วก็แบบหอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็เลยแบบโอเค อยากจะเปลี่ยนแนวน้ำหอมด้วย ก็เลยตามหาน้ำหอม แล้ว เธอคือมันแล้วมันยากมากอะเธอคือการ ที่จะเราไม่ได้มีความรู้ว่าโอเค musky คือกลิ่นประมาณนี้นะ ความเป็นดอกไม้ขาวคืออันนี้เอ่ออัน <laughs> นึกออกปะ ไม่ไม่รู้ไม่มีความรู้อะไรขนาดนั้นอะเออเราก็ต้องไปซื้อมาเพื่อลอง ก็มันจะมีร้านที่แบบเออเป็นแบ่งขายหรืออะไรเงี้ยก็เลือกเลือกเอานะ แล้วตอนนี้แบบซื้อมาแบบว่า เยอะแยะมาก <laughs> โคตรเปลืองเลยอะการที่อยู่ชนบทแล้วจะซื้อน้ำหอมแล้วก็ไม่มีเคาน์เตอร์ให้ลองอะไรเงี้ย เฮ้ยยังไม่เสร็จเลยอะ เพิ่งได้แค่นี้เองอะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่านึกได้ว่าต้องไปซื้อไก่มาทำ wrap พรุ่งนี้ สวัสดีจากห้องครัวค่ะ location ที่คุ้นเคย วันนี้ก็จะได้กิน wrap แล้ว เพราะว่าไปซื้อไก่มาเมื่อวาน แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไร ไม่มีคนมาหา มีแต่แม่ที่แย่งครัว เพราะว่าแม่ทำข้าวต้มมัด แย่งกันใช้ครัว wrap ของเราวันนี้นะคะ dressing จะเป็น honey mustard ที่เราต้องทำเอง เพราะว่าเรามีแต่มัสตาร์ด แล้วก็น้ำผึ้ง อืม มันมันทำเองได้อะ แต่เราก็ยังไม่เคยทำนะ กำลังจะแบบเตรียมไก่เพื่อเอาไปทอด แต่เนี้ยที่ทอดอยู่ก็คือเป็นเต้าหู้ของยาย อยากให้ยายกินด้วยเดี๋ยวยายจะน้อยใจเอาว่าเอ้ยทำอะไรกินกันอะ ไม่มีของยายเหรอ อืม อยากกินให้ดูแล้วอะ แอบชิมเต้าหู้ทอดของยาย สุกแหละ ดีมีความกรอบ แต่จริงๆดูจากสีน่าจะแบบ ไปต่อได้อีกเนาะ อุ้ยเป็นรูด้วยอะ อุ้ยแผ่นเป็นรูอะ มองเห็นปะ เดี๋ยวทำให้ยายก่อนเพราะว่าบ่ายสองแล้วยายยังไม่กินข้าวเลย ยายลืมหิวปะเนี่ยแม่
ยายลืม
จะเริ่มทำการ wrap กันแล้วนะคะ ชิ้นที่หนึ่งเป็นของคุณลูกจันทร์ค่ะ ส่วนผสมหลักเป็นเต้าหู้ทอด นี่มัสตาร์ดอีกนิดนึง มันหวาน ยายชอบ เฮ้ย wrap ยังไงอะ เดชะบุญค่ะที่ด้านหลังนะคะเขามีวิธี wrap บอกมา สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ ดูไกด์ด้านหลังค่ะ how to wrap โอเคอย่างนี้หนึ่งสอง แล้วก็ยังไง เอาขึ้นเอาตรงนี้ขึ้นเหรอ พับตรงนี้ขึ้น อุ้ยมันโอ๊ยโอ๊ยทะลักอะโอ๊ยแล้วนี่ก็ทำกรอบเกินเฮ้ยงงอะ หนึ่งสองแล้วไงอะ อะไรวะ มันไม่เป็น wrap อะ มันไม่ได้อะ นี่ค่ะชิ้นแรกของยาย หน้าตาดูแย่มาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเหนียวไปหรือเปล่าด้วย ไปดูเอ่อคุณยาย reaction ของคุณยายกันค่ะ
กินข้าวเลยเหรอ
ใช่
สาธุ
สาธุ <laughs> ไหนยายลองกิน มันจะเหนียวไปไหมอะ
มันคือ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ wrap ข้างนอกอะเป็นแป้ง
อันนี้กิน อันนี้กัดทั้งคำทั้งผักได้เลยใช่ไหม
ใช่ ได้ไหมอะเหนียวปะ เหนียว
โอเคพอได้
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
น้ำจิ้มน้อยไปหน่อย
ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทิ้ง นี่เป็นสัญญาณอะไรจากจักรวาล สวรรค์ หรือว่า อะไรหรือเปล่า ว่า อย่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มา <laughs> ทำทีละอย่าง ถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยดีกว่าใช่ไหมเอาไว้อวดคนอื่น อืม คือแบบ wrap เขา wrap กันยังไงวะให้มันอยู่ ต้องใช้กระดาษช่วยเนาะ เออ เรามีกระดาษไขไง นี่ wrap ของเราเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาชิมให้ดูกันนะคะ แม่เสียงเข้า เฮ้ ยินขึ้นมา <laughs> อร่อยนะ มันมีมัสตาร์ดอะ ดี นี่ดูเป็นตารางแล้ว แต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนดึกแล้ว เธอเราทำมันต่อ จะให้เป็นสักขีพยานนะว่าเราจะทำมันเละหรือเปล่า เพราะว่าก็ยังไม่เคยทำอ่ะ เละก็แค่ทำใหม่ ไม่มีไกด์ด้วยนะ ไม่ อุ้ย Cute.